ที่ยุติการออกอากาศของทีวีระบบอนาล็อกที่สามารถรับชมได้เป็นการทั่วไปหรือ must carry ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนทำให้ช่อง 3 ยังสามารถออกอากาศได้อยู่ และยังไม่มีคำสั่งอันใดไปยังช่อง 3 เพราะต้องพิจารณาให้รอบคอบเนื่องจากคำสั่งจะมีผลทางแพ่งต่อช่อง 3 ด้วย
จริงๆแล้วถ้ากสท.คิดว่ามันออกได้หรือไม่ได้ถ้าเราทราบแน่ชัดเราก็สามารถที่จะสั่งได้เลยใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยการที่เราหารือก็แสดงว่าเราก็ต้องการความชัดเจนแล้วก็ถึงจะมีคำสั่งต่อไปนะครับ
หมายความว่าตอนนี้ช่อง 3เดิมก็ยังคงออกอากาศได้อยู่จนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องประกาศของคสช.ออกมาใช่ไหม
ช่อง 3 ก็ออกอากาศได้อยู่แล้วครับ
หมายถึงว่าผ่านดาวเทียม
เขาก็ออกอากาศของเขาเป็นปกตินะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโครงข่ายต่างๆเนี่ยไปนำเขาไปออกอากาศให้บริการต่อ ผู้รับบริการได้หรือไม่นะครับ
คือช่วงก่อนหน้านี้ก็มีผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเคยรวมตัวยื่นหนังสือให้กับทางกสท.นะครับเพื่อคัดค้านที่ช่อง 3 ใช้ประกาศคสช.ฉบับที่ 27 มาเป็นหลักในการออกอากาศทำให้กสท.มีมติเชิญผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลกลุ่มนี้